สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ เราเริ่มทำงานแล้วครับ สองร้อยหกสิบ LC เฮาครับ มา ใหม่ๆสดๆร้อนๆบุ้งกีหนึ่งจุดสี่คิว โรลเลอร์เก้าตัว ถังน้ำมันจุได้ สี่ร้อยห้า ลิตรครับ แล้วก็บูมอาร์มเสริมสามแสก บุ้งกีห้าฟันครับ ปั๊ม เค ห้า วี เครื่อง หนึ่งร้อยแปด สิบ แรงมากครับตัวนี้ เค ห้า วี ใหญ่ครับ อย่างใหญ่เลย ครับ อาจจะไปดูใกล้ๆครับ การลงงานครั้งแรกครับ ของรถคันนี้เพิ่งมาถึง สเปคโรงงานน้ำหนัก ยี่สิบหก ตันครับ รุ่นนี้ ยี่สิบหก ตัน อัตรากินน้ำมัน สิบแปด ลิตรต่อชั่วโมงเลยครับ ตัวนี้ กินน้ำมันนี่เท่ากันกับ สองร้อย ครับ สองร้อย รุ่นสิบ ในโหมดเฮดครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มากเลย สำหรับรุ่นนี้ น้ำหนัก หนักกว่า สองร้อยถึงห้าตันนะครับ บุ้งกีอย่างสวยครับ สอนตรงที่ประหยัดน้ำมันครับ โอเบ ทุกรุ่น ประหยัดครับ ก็ประหยัดมาเป็นหนึ่ง ดูบุ้งกีอยากจะครับ ใหญ่เลยครับ เป็นบุ้งกีห้าฟันครับ แต่ใหญ่ครับ เนี่ยรูปทรง อย่างสวยเลย อืมนี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ เจ โอ ห้า อี เทอร์โบใหญ่ หัวฉีดใหญ่ครับ เพิ่มแรงบิด จะให้กำลังแรงมา หลายกว่า รุ่นสิบสองร้อยครับ การทำงานคล่องตัว คล่องตัวแห้งครับ เออ ตัวนี้ พี เอ็ม จักชั่วโมงครับนี่
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเลยบ่ครับโอ้ พี เอ็ม เจ็ดพันชั่วโมงเลยครับพี่น้อง
เดินแล้วก็เข้าอัด
พีเอ็ม จากศูนย์ครับเจ็ดพันชั่ว
เข้าอัดมาไอ้
ได้หลายปีเลยครับ พี เอ็ม มัน อืม ชอบจริงครับรถรุ่นนี้ครับยี่ห้อนี้
ใจ
ใหญ่ใหญ่มาก โอ้โห สุดจริงเลยครับ อะไรกัน น่าใจ
สีมันหลุด
สีบุกี้ครับ สีบุกี้รุด
ฟันเมื่อกี้
<laughs> เนิน
มันเหมือนฟันเมื่อกี้เลย
เอ อยังครบครับ
รถตัวนี้นะสุดยอดเลย
สุดยอดครับใหญ่
ครับ สุดยอดเลย
ฮะ จระบีเพิ่นอัดมาแต่โรงงานมันเป็นจระบี แล้วดิมันก็เลยออกเร็วอ่ะ เช็ดเอา
จระบี จระบีทำไมมันออกเร็วจระบี
มันเป็นจระบีเหลว ของออกจากโรงงาน
เดี๋ยว
บอเดี๋ยวมันก็เป็นแบบนี้ทุกขั้นเลยอ่ะ ใหม่ๆมากอ่ะ ออกเบิดแล้วก็คือมันก็หยุดแล้วบัดนี้
ดูมันตอนนั้นมันออกจากงานมันอาจจะยังไม่ได้
ยังไม่ทันอยู่ตัวครับยังไม่ทันขยับ
ขยับ
คือแบบแบบนี้ครับทุกขั้นที่มากกับแบบนี้แล้วก็เซตเอารอบนึงสองรอบก็หายไปนะ ปกติครับ อืม นี่ครับ เมื่อกี้ครับ ใหญ่ๆครับ นี่ กองอากาศผสมใหม่อยู่ข้างบน หลังเก๋ง นี่คือเบิ่งครับบุงกี้ตักได้สะใจเลยครับ หนึ่งจุดสี่ คิว เท่ากับคิวครึ่งเลยครับนี่ ที่อัตรามัน อัตรากินน้ำมันนี่ สิบแปด ลิตรต่อชั่วโมงครับ ประหยัดสุดๆครับ เทียบเท่ากับ สองร้อยเลย ถึงจะเป็นรุ่นรุ่นใหญ่แต่ก็ประหยัดครับ ทำงานได้ สุดยอดเลย ใหญ่แบบนี้ เลย อืม สวยจริงๆครับ เหลือแต่ภายในยังบ่ทันได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวมีโอกาสค่อยเบิ่งกันครับ เพราะว่าผมขึ้นไปเบิ่งแล้ว ทุกอย่างเหมือนกันกับรุ่นสิบทั่วไปครับ โฉมเดียวกันเลย แต่ตัวใหญ่ขึ้น ช่วงล่างใหญ่ครับ บูมอาร์มใหญ่ ออกมาวันแรกครับทำงานเลยครับ เจองานเล่นเลยครับวันนี้ เปิดขี้เลน โอ้ ปุงกี้นี่ เสริมมาทุกอย่างเลยครับ เสริมข้างเสริมหลัง อย่างหนาเลยครับ บั้นท้ายนี่ใหญ่ครับใหญ่สุดๆ การทำงานของเจ้าสองร้อยหกสิบเราครับ นี่ครับคนขับ ส่วนตัวครับ จาเดียครับ ขึ้นรถใหม่ ใหม่สดๆครับ จาเดชขึ้นคนแรกครับคันนี้
อะไรพี่อะไรพี่หันหน้ามาหน่อยเลยพี่
การปรับดินครับ ปุ่มได้เต็มที่ครับพื้นที่นี้ สุดยอดเลย จับจับเลย สุดยอดเลยครับสุดยอด โอเคครับ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นี่ฝากไว้กับเจ้า SK 260 LC เอาเลยครับ เดี๋ยวค่อยเปิดเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ